เหมือนพี่ปูมาเนี่ยมาจอยอ่ะ
ใช่
เหมือนนี่คือมาอู้อ่ะ
มาพักผ่อน
แหมอยู่นู่นเขาก็จอยค่ะเขาขี่สกูตเตอร์ฉ่ำ
อ๋อเหรอ
เออ
ล่อนเลยล่อนเอวเลย
พี่เวฟ เอาผมไปทำกิจกรรมกัน
ตลกอันนั้นอ่ะตลก
เจ็ตสกีก็มี
ที่ในบึงฮะ
ไอเนี่ยมีแบบ ไออะไรนะเอาพี่จุ๋มไปด้วยพี่จุ๋มไปด้วยนะ
ไม่แล้วเราทำภาพเหมือน
ไปไหนคะ
คืออันนั้นน่ะแน็กกับกะกามินใช่ป่ะเขาก็เป็นภาพกอดกันเดี๋ยวคราว
ขี่เจ็ตสกี
เออ
นี้เป็นภาพที่พิมพ์มากอดหนูเราทำเป็นภาพเหมือนลง TikTok
เออ เฮ้ยอันนี้ดี ให้ ให้หนุ่ยไปด้วยดีไหมวะแบบมาถ่ายแบบเก็บแบบ
เรารู้ป่าวว่าต่อไปพี่ปูเดินท่าไหน
ถามเรื่องโรงแรมก่อนแป๊บนึงครับ
คอเคสเหรอ
เนี่ยพี่ปูจะเดินท่าเนี้ย
คออะ
อ๋อคุย
เพราะเวลาเจอพี่
คอไอ้นี่ไปแล้วอะ
โทรศัพท์
ปูทุกทีพี่ปูจะอยู่ท่าเนี้ย
ใช่คอคอพลิกไปแล้ว
อ่ะเออ
เขาไปพังงาเขายังไม่เคยหยุดเลยพี่ปูนะ
เพราะว่า โทรศัพท์หนีบ
จริง
เอาคอคืนกลับมาไม่ได้แล้ว
หูไงก็เลยก็หยุดเดิน
แล้วเขาอยู่แต่วันลำบากวันสบายเขาไม่ได้อยู่ไง ตลกมาก พังงาพี่จุ๋มอยู่สุขสบายในบ้านหลังใหญ่
จริงเหรอ
โอ้โหฉันนั่งเสียดายมากที่ว่าปกติฉันเดินตามเขานะฉันแบบนั่ง
ไม่งั้นนะ ยายปูนั่งชมฝรั่งฉ่ำ
แล้วพี่ก็บอกว่ามีเอ้ยคุณขวัญ
อร่อยค่ะ นอนอย่างดียายจุ๋มอะ
สบาย
อุ้ยอีกแล้ว
คือทุกคนเดินตากแดดแล้วพี่ก็นั่งมองเขาเดินอ่ะเพราะว่าอยากไปนึกออกปะแต่ว่ามันไม่ไหวนะเดี๋ยวจะเป็นภาระคนอื่นนะ คุยกับคุณขวัญอยู่ว่าเราไปนะไม่น่าจะเป็นภาระนะถ้าป่วยอีก
ไอ้วัน
ไม่มีรถด้วยนะ
วันทะเลเหรอ
อืม
หรืออีกวันหนึ่ง
วันทะเลนะวันที่ป่วยๆนะ
ดีแล้วค่ะ คุณเผาเผาโอ้อันนี้ชนกันแล้วครับ
ให้อาหารมื้อแรกของหนู
ชนกันแล้วครับ
กินผักเยอะๆค่ะพี่หนุ่ย
ได้ครับ
เราจะได้สุขภาพดีค่ะ
ใช่เดี๋ยวเพิ่งออกวิ่งเลยก็เปิดวิ่งกลับไปแล้วได้ไหม
อะไรหรอ
เบิร์นออกครับเพิ่ง
เนี่ย
อีกหนึ่งได้ปะ
กินไป
วิ่งกลับอ่างทองนั่งเลย
เอา
พี่พี่ว่าออกกำลังกายดีที่สุด
ออกกำลังกาย
ไม่รวยเธอจะเอาเขา
แล้วไลฟ์ด้วยนะพี่ไลฟ์
เออแล้วไลฟ์สดนะ
ไหมสาว
อ๋อเออ
ขอบคุณพี่พีท
เป็นข่าวเลยนะ
เขาบอกว่า
ที่ให้กำลังใจ
ไม่รวยเธอจะเอาเขาไหมสาวหมายถึงพี่พีทเหรอถ้าหมายถึงพี่พีทอะ แต่เขาดันรวยอะดิ แปลกเลย
อืม
ทำไงอะ ไม่รวยไม่รู้แต่ตอนนี้รู้ว่ารวย
สู้ๆนะคะ
<laughs> แกนึกออกปะ
ตอบไม่ได้
หยุดบอกให้อ่ะหยุดละคิวบอกว่าให้หยุดหยุดละ คำตอบอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้อ่ะ เอาไส้กรอกยัดปากตัวเองก็ได้
สู้ๆนะคะคุณกันทีลา
กินเข้าไปค่ะแก้มหมู
เฮ้ย
ดีมากคิว คิวคอยต้องไหลอยู่
รวยแต่น่าสงสารนะคะยังทำงานอยู่เลยสภาพ
เหมือนกัน
ตะเกียบขึ้น
คนรวยมักไม่ค่อยมีเวลาใช้เงิน
ไม่มีเวลา
เอาแค่พอดีดีกว่าค่ะ
เมนูอะไรหมูกระทะค่ะ ปลาปูหมูกระทุปูปลาปลาปูปลาหมูกระทะปลาปู
สงสัยรอบนี้มันมันมันเยอะมันเลยอร่อยเนี่ยเลย
หึ
รอบก่อนหน้านี้มันแห้งไปเนาะ
ใช่
ใช่ไหมพี่ปูวันนั้นน่ะ
พอหมูมันพอหมูมันแข็งมันแห้งมันจะไม่ค่อยอร่อย
หมูหมู อืมหมูมันแข็งไปวันนั้นน่ะ
ก็ที่หมูที่ปูบอกพี่จุ๋มก็ต้องเป็นหมูแบบ
ไม่อร่อยเลยพี่จุ๋ม แดงไม่ทัน
ติดมัน
เออหมูคุโรบุตะ
กินเนี่ย
อ๋อ
ถึงมันจะ
อันไหนอะ
นุ่ม
ไม่ได้อ๋อ
ตรงเนี้ย
ถึงถึง
เอ้ยพี่จุ๋มช้อนไปไหน
ไม่ทัน
ของพี่ปู
ช้อนอีกปะ
ฮะไหน
มีค่ะพี่หนุ่ย
อ่ะ
แต่
ฉันไม่ได้หยิบ
ไปแล้วกินไปแล้วจ้ะ
พี่พี่เก่งเอาไปแล้ว
อ๋อ
อร่อยมาก
เรื่องกินผิวไม่เกรงใจใครอยู่
อร่อยปะ
ถึงหมูคุโรบุ
แล้ว
พี่หนุ่ย
ตะมันจะแบบไม่มีมันมันก็จะนุ่มกว่า
เนาะแป้งอะ
โอ้ ไม่แต่หมูนี่ดีนะไม่มีมันเลยค่ะ
อืม
หมูอะไรไม่ไก่ใช่ไหม
อันนี้ไก่ค่ะ
อกไก่
อย่างเงี้ยมันจะนุ่ม
โอ้ยคุณอลิสวันนี้พี่เก่งส่งยัง
ส่งแล้วค่ะ
ถูกแล้ว
ส่งแล้วนะคะคุณอลิส
แก้วเสื้อพวงกุญแจนาฬิกา
เอ้ยให้หงเต็มเลยคุณอลิสให้หงเต็มเลย
หง
ที่พูดแล้วค่ะ
เอาข้าวตอก
ช่ำหงมาหลายตัวแล้วเนี่ย
เหลือเหลืออะไรเยอะๆ
อะไรนะ
หมดเลย
อะไรนะ
ต้องจะสตอง
หมายถึงวันไหน
วันที่ไปไหน
อ๋อ
คุณอลิสกินไหม
มีในใจแล้ว
ทานไหมคะ อันนี้มันน่าจะสุกหรอปะยังไม่สุกหรอก
สุดยอด
ดีที่มีอกไก่ดีมากเลย
เออ
กินน้ำต้ม
อ๋อพรุ่งนี้กี่โมงนะคะพี่ปี๊ด
พรุ่งนี้
เอาตกลงกี่คน
ให้พี่จุ่มไปด้วยนะ
พรุ่งนี้อ่ะมัน
ไปไหนคะ
เอาไปด้วย
ไปชิม
เดี๋ยวกำลังจะเช็คอาหาร
เอาไม่เหลือกล้วย
ไปชิม
มีประมาณสิบอย่างแล้วก็
อืม
ได้
แล้วก็คิดว่าถ้าจะไปอ่ะอย่างนั้นก็จะคุยรายละเอียดเลยแล้วก็ไปเดินดูห้องเลย
อืม
ใช่อะไรอย่างนั้นนะผมว่าได้นะเจ๊
หนูหนูจะไปด้วยเหรอ
ฮะ
ใช่
ไปหา
ผมว่าดีนะแบบชิมอาหารอะไรเงี้ยเจ๊
แต่อาหารมีสิบอย่างเพราะเขามีแต่ค็อกเทลครับ
แล้วก็ ไปเดินดูห้องด้วยอะไรเงี้ยเนาะ
ร้อนสามเย็นสามแล้วก็ซุ้มอยู่สี่เลยประมาณนี้
จะเอานาฬิกาพี่พีไปติดฝาบ้านใหม่ได้เลย นาฬิกาสีทองอะเนาะเรียบร้อยยายเก่งไม่ลืมส่งให้เราใช่ไหมนาฬิกาสีทอง
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าได้นะครับพี่พีทเป็นเป็นคลิปได้อยู่เป็นคลิปได้อยู่นะ
ใส่ทานทุกเวลาได้ปกตินะ
แต่มันจะไม่เต็มคลิปเนาะมันอาจจะต้องมานั่ง
ใช่แล้วก็ไปผสมกับอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยผมว่า
ครับ
เออ มีอันที่เบเยอร์พี่ปูขายผ่านแล้วพี่ปูบอกหนูว่าพี่ปูอยากให้แก้มบุ๋มกับพี่จุ๋มอ่ะเป็นช่างทาสีกันอ่ะมันน่าจะดูน่ารักดีอ่ะ
ใช่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทาสีเดี๋ยว
หนูชอบเลย
แต่แต่ไม่ได้ให้ทาแบบทั้งหมดนะแบบ
ชอบเลย
ก็ห้องหนึ่งอ่ะพี่จุ๋มเปลี่ยนเปลี่ยนสีเลยมันมันต้องเปลี่ยนจากเดิมนะ
ห้องหนึ่ง
อ่าฮะ
มันต้องต้องเปลี่ยนจากเดิม
ไม่
พี่ปูว่า
มาเลยอ่ะ
ไม่ทาทั้งหมด
น่ารัก
เปลี่ยนจาก
ทาทั้งห้อง
ดี
เปลี่ยนต่างจากเดิมเลยใช่
ห้องหนึ่ง
เออ
ไหมฮะ
ใช่
ตลกอ่ะ
อยากเห็นความแบบลำบากของบุ๋มอะเข้าใจปะความโวยวายอ่ะ
ใส่
เนี่ยคือทุกคนก็อยากให้หนูไป
ใส่เอียมแล้วผิวข้าว
เออ
อย่างนั้นเห็นปะ
แล้วอ่ะ
พี่ปูบอกหนุ่ยมึงขายไอเดียนี้เลยกูอยากเห็น
เมื่อกี้ฉันจะบอกให้ฉันถ่ายคลิป TikTok
พี่อยากเห็น
หนุ่ยคิดบทให้ฉันเป็นคนขี้วีนอีกแล้ว
ใช่แต่
แล้วฉันจะเป็นคนเรียบร้อยได้ยังไง
พี่เวียนทุก
character นะพี่หนุ่ยเนาะ
พี่เวียนทุก
ใช่แต่ตัวจริงไม่ใช่เรียบร้อย
คลิป
เออด้วย
น่ารัก
แกเข้าใจปะ
character ไง
คืออยากให้ฉันเป็นคนแบบพูดจาน้อยๆแต่คือคิดบทให้แต่ละอันอย่างตอนอันนั้นน่ะก็คืออยากให้โวยวาย
ใช่
คือต้องเป็นคนบ้าจริงๆเอาแหละ ถึงจะพอสาแก่ใจทุกคน
พี่พี พี่พี พี่พีทก็เป็นคนดีตลอด
คือต้องต้องเป็นคนบ้าจริงๆเข้าใจไหมพี่พีว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวข้างนอกบอกพอคัดปุ๊บให้เป็นคนดีสักพักเข้าไปให้เป็นแบบโวยวายคือแกเข้าใจฉันป้า
ไม่มันคือบท
บทแต่มันต้องต้องแสดงเหมือนไงพี่พีท
ตลกออก ไม่แต่ตอนตอนหลังก็กลายเป็นคนดีเลย
กรุณาอย่าบังพี่พีทพี่พีทก็เอาหน้าเข้ามาสิคะฉันก็มีอยู่แค่ครึ่งหน้านี่ก็ยังบอกว่าอย่าบังพี่พีท
หนุ่ยรอบหน้าเราลองให้พี่พีทเกี้ยวกราดบ้างได้ปะพี่ไม่เคยเห็น
คือใครจะเป็นบ้าแล้วรู้หรอวะ
มันถ้ามันสับกันอะมันตลกนะแต่ว่าอาจจะต้อง
เออลองดิ ลองให้พี่พีทเกี้ยวกราดอ่ะ
น้ำพี่ตังที่หนูเลยนะ
อาจจะต้อง
พี่อยากเห็น
อืม
ให้ผมเตรียมตัวนานๆเลยนะ
แล้วนี่ยายปูจะให้ฉันเป็นคนที่วีนอีกแล้ว
ไม่ให้พี่พีทเกี้ยวกราดบุ๋มเป็นคนดี
คือหนูจะเป็นบ้าจริงๆแล้วตอนเนี้ย
กินยังไง
บุ๋มเป็นคนดี
เป็นลำโดงเราจะเป็นบ้าจริงๆแล้วพี่พีลองลองร้ายดิ
พี่พีทเกี้ยวกราด
พี่พีลองถ้าเกิดทำไม่ได้เราไม่ได้สมบัติละ
หนู หนู
ดุกว่านี้ หนูพูดจาไม่ดีเลยหนูแย่มากเริ่มหนูเขาร้อนเร็ว
เออ
หนูเขาร้อน
โอ้อ้าปากให้กว้างกว่านี้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกันนี่อัดไปตั้งครึ่งชั่วโมงอะโทรศัพท์อัดอะไรอะ ฉันว่าแปลกละ เราคุยอะไรกันไปปะเนี่ย
เฮ้ย
แอบถ่ายใครวะ แอบถ่ายใต้โต๊ะ
เออจริงๆหนุ่ย อันเนี้ยจริงๆหนุ่ยต้องทำให้พี่นะเดี๋ยวพี่จะหาสินค้าให้พี่ต้องพี่พีต้องเกี้ยว
ลบ
โป๊
กราดมาก
มากพี่ส่ง
หืม
คือหนูเอง
เอาเหรอ
ทำไม
คือ คือไม่ได้
เหลือไปแล้ว
คือ
เหลือไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็ถ่ายโชว์ตัวเองเห็นหมดเลย
โอ้โห
ลบเลย
ตอนตรงไหนวะ
ถ่ายตัวเอง
คือเห็นตั้งแต่กางเกงข้างล่างยันเสื้อด้านบน
ทำไมอ่ะทำไมถึงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงว่ามาสามมือถือ
อะไรอ่ะ
ตก
ตายแล้ว
มันหล่นเนาะ
เห็นหมดเลยข้างในข้างในตั้งแต่กางเกงลงมาขึ้นมาหมด
ลบ ลบลบลึกๆนะพี่
มีคนบอกขอดู
เลย
ลบเรียบร้อย
Secret อะ มันแบบ
แต่วันนี้ฮาจริงที่ขับรถไปอ่ะ ขึ้นมันหมดเลยอ่ะแต่พี่หลุมใส่เซฟแล้วไง
เมื่อกี้เหรอ
โปงเปิดอย่างนี้เลย
ได้ถ่ายไว้ปะอุ้ย
อ่า
ได้เอามาใช้ในคลิปเลยใช่ไหม
ไม่ได้
อ้าว
อยากให้พี่บุ๋มเอา
ไปไหนครับ
ลบในอัลบั้มด้วย
ของ หา
เดี๋ยวเข้าไปสิพร้อมกัน
อิ่มแล้วว่ะ
อะไรใคร
ไปหรอพี่เก่ง
แพ็คของ
เจ๊เก่งไวเกิน
อะไร
เดี๋ยวค่อยไปทีเดียวค่อยไปนั่งแพ็คทีเดียว
รีบไปไหนคะรีบไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเธอก็อยู่ตรงนี้
แพ็คเหรอ จะรีบไปไหนรีบไปแพ็คเหรอ
คือ ขอใช้ชีวิตเองได้บ้างป่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เออที่กลุ่มไม่บางวงการชีวิตเก่ง
เออเป็นไง
อะไรนะคะอะไร
เกินไปแล้วอัน
แรง
นะคะพี่เก่ง
นี้เกินไปแล้ว
แรงมาก
ทำไงนะคะ
จุ๋มสั่งให้อยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน
ต้องถอยละ
เออ
มันดูปุ๊บ
มันเริ่มกระเด็น
เริ่มแรงมันเริ่มแรง
ปะปุ๊บปะปุ๊บ
แล้วใช่ไหม
เริ่มแรงแล้วพี่ปู
ปะต้องถอยละ
สมอ เห็นคนเห็นคนไปแล้ว โอ้
สงสารพี่เก่ง
เฮ้ยดูดิ
ครับ
ลบแล้วค่ะ
บีบีพีเลย
ได้เดี๋ยวให้พี่เพิ่มเข้มเข้ม
บี ไม่บีบร่วมกันเลย ที่พี่พีต้องไป
ทุกคน
พี่พีต้องไปนู่นอ่ะ
อ๋อ
เหรอฮะ
ต้องไป
เดี๋ยวผมแคปไปดีกว่า
ต่างประเทศอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่ผมบอกพี่คร่าวๆไปแล้วเดี๋ยวผมแคปฟุตไปให้เลยครับพี่พีท
เคาน์เตอร์เล้า
เคาน์เตอร์เล้าที่ฮ่องกง
สถานท่องเที่ยวที่มันดูเหมือนฮ่องกงอ่ะ
แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ขอช็อตเดียวภาพนิ่งคือพี่พีทอาจจะจิบชาหรือเผลอๆใช่ไหมครับพี่พีทเล่นโทรศัพท์แล้วเอาบัตรเครดิตอะวางบนโต๊ะเหมือนแบบไม่ต้องถือนะ
เอามาม่าครับ ในเล้า
ไม่ไม่ไม่เอาในเล้า
เครื่องบินปะเขาไป
รถ
ไม่ไม่ไม่ครับพี่เจ๊หมายถึงว่าสถานที่ที่สามารถจะแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหารอะไรเงี้ยที่ฮ่องกงภาพนิ่ง
บนเครื่อง อันนี้คือภาพนิ่ง
ได้ได้ได้
วางบัตรเครดิตเผลอๆอะเหมือนวางบัตรไว้บนโต๊ะแล้วนั่งจิบอะไรเงี้ยครับ
เราให้เหมือนฮ่องกงก็ให้เห็นภาษาจีน
ใช่ครับคือคือเราต้องการอย่างนั้นนะ
เออ
คือถือก็ไม่ได้นะบัตรอะภาพนิ่งอะห้ามถือวาง
ใช่
ได้
เผลอๆวางแบบอะไรเงี้ย
โอเค
แต่ว่าต้องเห็นบัตรด้วยนะพี่ตอนถ่ายออกมา
เขาเป๊ะอยู่
ได้ครับ
เห็น
เขาย้อนแย้งตัวเองทุกอย่าง
นั่งเผลอๆเห็นแต่แก้วบัตรไม่เห็นเลย
แล้วใครจะถ่ายให้พี่พีทเนี่ย
ได้คัดแน่
แม่ถ่ายให้ได้จริงมั้ยน่ะ
ได้สรุปบินแล้วลืม
โอ๊ย
มีแล้วลืม
เป็นห่วงนี่ไงบีบแล้วบีบอีกเนี่ย
รูปเผลอๆเต็มเลยแต่ไม่มีบัตร
เหลือแต่ Photoshop เออทุกรูป
เออ
แม่มาแล้วเหรอ
หนุ่ยผู้อยู่เบื้องหลัง
ได้คัดไปเลย
เป็นคนบีบให้ฉัน
ไม่อะไรไม่อะไรอ่ะต้อง
วันนี้ วันนี้คลิป
ขอแย่งอันหนึ่งนะพี่ปู
ต้องเตือนให้พี่พีทเอาบัตรไปก่อน
วันนี้คลิปอะอะไรรู้ป่ะ ให้ฉันร้ายอีกแล้ว
โอ้โห
เอาเลยเนี่ย
บอกให้ฉันแบบหงุดหงิดเพราะว่าอากาศร้อน
แต่แต่ตอนหลังเป็น ตอนหลังเป็นคนร่าเริงเลยนะ
นี่เนี่ย
เอาครับ ตอนเริ่มต้นทำได้ไงล่ะ
โอ๊ย
เออ
ร้อน
enjoy สุดๆอ่ะ
ตอนจบตอนจบ
enjoy สุดๆพี่ enjoy สุด
ถึงหนูจะหวานน้อยแต่หนูก็รักนะ คือตอนนี้เหมือนคนเมา
ๆเมาควัน
เมาควัน อยู่ปลายอยู่ปลายเตา
อืม เนาะ
ผมมัน
อร่อย
เลยเหรอ
ซี่โครงมันยังไม่มันสุกมันสุกยังไม่มันยังสุกยังไม่ได้อ่ะ
นี่ไงซี่โครง แต่มันแอบเปื่อยอยู่
อะไร
เจ๊แล้วตอนทาสี
เนาะ
แต่มันมันน่าจะนุ่ม
อ่ะ ตอนทาสีอะเจ๊เราใส่เราเราหาเนี่ยมา
เราควรเอาอะไรมาซับมันหน่อยไหมพี่จุ๋ม
หาที่มันการกัน
ที่อยากได้
กันเปื้อนเท่ๆอ่ะการเปื้อนเท่ๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่ไปไว้ไหนละไอ้กระดาษทิชชู่
ที่อยากได้ชุดที่มันเหมือนอารมณ์แบบเป็นช่างทาสีที่แบบเวลาแฟนเขาชอบทาสีกันแล้วเขาจะใส่แบบ
อ่าอ่าชุดกันเปื้อนเท่ๆแต่งตัวเท่ๆอย่างนั้นนะครับ
เออน่ารักน่ารักอะอย่างนั้นน่ะ น่าจะน่ารักดี
แล้วก็ต้นไม้ได้นะครับพี่พีท
ได้ไหมคุยคุยกับเขาแล้วใช่ไหม
ต้นไม้ได้ครับ ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปกับพี่พีทพี่บุ๋ม
ที่ไหนครับ
อ่าสายสอง
อ๋อ ดูต้นอะไรไว้นะ
อยากเห็นอทำคลิปกับชาลีไอคิวมาไหมคิวอ่ะ
เออ
เราไปเลือกเอา
ไม่รู้ไม่มามั้ง
ต้นมะพร้าว อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ระวังมือพี่จุ๋ม มันฉ่ำแล้วนะ
เออเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
กินหมูครับพี่วิว กินหมู
สวัสดี
เพิ่งกินข้าวเลย
เห็นแล้วนะสีดำมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
แต่ว่ามันเบอร์เล็ก
มาเลย
สีดำไหนครับ
เนี่ยเอเท
อาวิทย์เหรอ
ใช่
สีดำเบอร์ผมนะ
อ๋อเหรอครับเห็นวางอยู่
ใช่
ไหนไปไหนมา
จะไปแล้วครับ
ไม่ครับ
ไหนไปไหน
ผมเก็บหมดเลยทั้งหมด
อ๋อนึก
อยากจะ
นึกว่าสีดำปล่อย
ไม่ปล่อย
สาวไหน
จะดูให้
สีดำก็ได้สีดำสวยเมื่อกี้ผมเห็นแล้วสีดำสวยเลย
แต่บางทีเขาบอกเหมือนนันยาง
แต่บอกว่าพี่บุ๋มกลับ
แต่สวยนะ
มาแล้วพี่บุ๋มเป็นไรไม่รู้โดนอะไรมาไม่รู้
นี่พี่บุ๋มดูดิอันนี้ดีกว่าอันนั้นไหม
แปลกใจ
ไหนบิว
เนี่ย
พี่ดูก่อน
ข้างบนเป็นอย่างเงี้ย
ดีกว่าดีนะมันดูเป็นธรรมชาติ
ไปดีกว่า
แปลกๆละ
มันดูแบบธรรมชาตินะ
แบบ
พี่ว่ามันโอเค
ข้างบนมันเป็นแบบไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันดูส่วนตัวกว่า
เอาน้ำติดกันหมดเลย
แต่ว่ามันคือส่วนตัวไหมคะ
ส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวค่ะ แล้วแต่เลย
ไม่รู้อะ โอ้โหหมูนี่มันมากเกินน้ำมันไหลออกมาแล้ว อุ้ย
หน้าพวกเราเนี่ย
เออแต่สามชั้นเยอะนะ
อันตรายมาก
ถ้ามีแบบไม่มัน
มีเหรอ
มีมีมี
ไม่มี
ไก่
หมดแล้วเหรอ
เธออยากให้ฉันแบวไงฉันก็แบวให้แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอไม่มัน
ไก่อะ
อะไรคะไก่นี่ฟังไม่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อของไม่มันเพราะว่าความดันจะร้อยเก้าตอนนี้ เมื่อวานร้อยหกวันนี้ร้อยเก้า
หาที่ลงกันนะคะ
ไม่ได้ร้อยหนึ่งศูนย์เก้านะร้อยเก้าศูนย์
แต่ก็มันอยู่นะแต่ว่ามันน้อยมันน้อยกว่าเดี๋ยวนะแบงค์
ครับพี่เอาเลย
อันนี้มันเยอะมากเลยนะ
พี่จุ๋มลงเนี่ย
เราสั่งเราแบบเราไม่ได้ไปเลือกเอง นี่มันเยอะกว่า เราเลือกเองนะ
พี่พี่เอาตรงเนี้ยไก่
ได้เดี๋ยวรอรอมันสุกนิดนึง นี่สุดยอดมากเลยอ่ะ
ใครจะกินละตรงนั้นนู่น
แม่บุ๋ม
แบงค์ไปจัดการเลยมันขนาดนั้นเนี่ย
บุ๋มชอบอ่ะ
ใช่พี่ผม
แบงค์บอกว่าแบงค์ก็ไม่ไหวค่ะ
พี่ผมก่อนนะ
อุ้ยแบงค์เราก็แบ่งคนละครึ่งนี่ก้อนหนึ่ง
แบงค์บอกย่างไม่ทันทอดได้ไหม
ให้พี่บุ๋มจัดคนเดียว
มีหม้อทอด
เหรอ
มีหม้อ
ป้อนพี่พีทหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไส้กรอกอร่อยอ่ะ
ที่โครงค่ะ
ที่โครงเหรอ
ไปก่อนเลย
เอาป่ะ
กินผักก็ได้ บอกให้หนูป้อนพี่พีทอ่ะ
เดี๋ยวเขารอไก่เขาสุก
นานค่ะ พี่ปูมาก่อนคิวค่ะ พี่ปูออกแล้วก็คิวก็เพิ่งโผล่เข้ามาในชีวิตค่ะ
แล้วตอนหลังก็เลยมา
แล้วตอนหลังก็ไปอยู่กับพี่ปูค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปหมดค่ะ
ใช่ บุ๋มชอบครอบครัวใหญ่
หนุ่มบอกว่ามันน้อยเกิน
ซึ่ง
แต่ว่าทุกคนวันนี้พี่ปูหนีมานะครับ
คุณหนีไม่ไหวแล้ว
คือพี่ปูเขาก็ช่วยต้องดูแลเราด้วยไงเนอะ
ใช่
และพี่ปูก็ต้องกินข้าวเหมือนกันนี่ไงเห็นไหม
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดีใจสุด
ไม่ถ้าไม่เจอพี่ปูก็จะเจอฟางเพราะฟางก็จะเป็นคนพูดอะไรไม่รู้อยู่ในไลฟ์ตลอดเวลาตลกอะ
ๆสลับกัน
พี่ปีพี่ปูวิ่งลอก
เดี๋ยวยี่สิบสี่ต้องมา ช่วยบุ๋มอุ้ยขายของ
ไม่มีทางลงเหรอครูเอาก่อน
แต่ไม่มีอะไรเยอะแบบที่เราทำตอนนั้นแล้วนะ ตอนนั้นแบบ
โกดังเหรอ
ปากเหนือเลยอ่ะเออ อยากลองไงเข้าใจปะ
ช้ำเลยช้ำล่าง
คนมันอยากอ่ะเออ ได้
เมื่อคืนหนูก็นอนตีสี่นะพี่พีทแต่พอไปสำเพ็งกลับมามันดีแต่มันนอนไม่หลับ
ได้ลองแล้วได้รู้แล้ว เอ้ย หนุ่ยหนูเอาน้ำเทให้หน่อยดีน้ำมัน
แต่เพิ่งรู้ว่าอาหารที่สำเพ็งอร่อยมาก จริงๆ
พี่ไปด้วยเหรอ
ไปแป๊บไปแป๊บหนึ่งแล้วกลับก่อน
อ๋อ
ไปทานอะไรมา
ก๋วยจั๊บที่อยู่บนรถ
อ๋อ รถตรงหน้าโรงแรม
น้ำเหมือนเหมือนมันแบบ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไปมิกมา
เนี่ยใส่เข้าไปเยอะเกินมันเลยอืดไง
ก็บอกคือ safe zone ของพี่ปูแล้วหนึ่งว่ะ เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องหนีมานี่สิคะ หนีไปไหน ตลก
แต่ฉันเห็นเขาขี่ฉ่ำสนุกสนานเลยนะ แล้วเห็นเสือกระต้วนนั่งกินข้าวอยู่ตามพื้น
น้ำซุปอร่อยนะพี่ปู ที่เราเอามาจะขาย
อ่า
จริงเหรอมีเสือกับตัวด้วยเหรอ
ใช่ไหม
อืมกินข้าวอยู่ตรงโต๊ะพื้นอ่ะ
อันนั้นคือก่อนเริ่มงานเขาบอกให้ทานข้าวก่อน ก็เลยก็เลย
เออต้องกินใช่ไหม
คือ
คุณนี่มันมากเลยหนู
คืออยู่แบบ บ้านๆเลยอ่ะ
สุดๆ
นั่งอยู่บนพื้นปูนซีเมนต์เลยอ่ะ
พื้นค่ะเพราะว่าเก้าอี้หมดแล้ว จริง เพราะว่าคุณปูเขาหอบของกินมาแบบว่าสุดๆแล้วจนไม่มีที่วางต้องเอาเก้าอี้ไปวางค่ะ ก็เธอก็เลยต้องนั่งพื้น
กลับลงนั่นจะไม่
พี่พีท ทำไมนั่งนิ่งไม่ค่อยกิน
ว่ามันยังไม่สุกครับมันยังไม่สุก
มันสุกไม่ทัน
ป้อนอะไรเขาดีอ่ะ อยากให้ป้อนอะไรทุกคน
ไส้กรอกไส้กรอก
นี่ไงไก่ของพี่พีช
แต่รอมันเย็นก่อนนิดนึง
ยังไม่สุก หรือตรงนั้นมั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 น
ไม่มันมันได้อยู่ครับ
หรือตรงนี้มันช้าไหมเอาย่างแถวเนี้ย
ไม่ไม่มันหนา
ใช่ไก่มันไก่มันนี่ค่ะ
ไม่กินหมูกระทะกับกาแฟ
นี่แหละพี่พีชก็หยิบตรงนี้เนี่ย
จริงเหรอ
ได้ครับ อันนี้มัน
โหอันนี้มันมีแต่มันอะ
ใช่ใช่บุ๋มชอบมาก
โอ้วันนี้หนูเพิ่งกินแค่มื้อเดียวเอง มื้อแรก กิน
คุณกลับพี่อันนั้นจะไหม้แล้วนะคุณบุ๋ม
กินก็ไม่เกินแคลหนูหรอก นี่หรอ
อืม
ไม่เกินแคลวันนี้แน่นอน
ใช่เพราะว่าถ้ากินครั้งเดียวอะ ได้
พี่เก่งเขาไปแล้วจริงๆ
อืมไปอยู่ข้างในค่ะ
ทำอะไรอ่ะรีบไปนี่หรอ
ที่บอกว่าซี่โครงอร่อย
แป้ง
รีบไปนี่หรอ
อันตรายมากเลยน่ากลัวสุดๆ
ไปของ
รีบไปแพ็คของหรอ
ไปหยิบเฉยๆค่ะเดี๋ยว
นี่ไง
ค่อยไปแพ็คค่อยหยิบไว้
เอาเลยค่ะ
พี่พิมพ์ไม่พูดอ่ะหนูปิดไลน์แล้วนะ
เอาเลยค่ะ
ขาขาขา
เอาเลยค่ะ
มีเธอไปไหนอยากให้มีเธอมาร่วมวงหมูกระทะเหรอครับ เรา
เลยเหรอ
เราอาจจะต้องพาทุกคนออกมาถ้างั้น
ฮะ ยังไงนะ
ได้แล้วมาป้อน
มันเมื่อกี้ไม่กินเลย
อืม
นี่สุกแล้วนะพี่ปูพี่ปู
อร่อยพี่ปู
เนาะ
พี่โครงนี่ไง
ไม่รู้สุกยังอ่ะ
สุกแล้วหนูว่าอืม
คนละอันนะ
รักรักรัก
พี่จุ๋มสุกกินได้นี่
หนู หลง
จ้ะมาเดี๋ยวหนูเดี๋ยวค่อยนี่
หนูหัวปักหัวปั๊ม งัวโหไม่ขึ้น หนูลงลายหมด
อร่อย
อร่อยด้วย
อืม
อืมว่าไง
อะไรพี่ปู
ไม่ธรรมดา ผู้ชายอ่อยเวอร์
<laughs> อร่อย ถ้าใครหิวมากินด้วยกันได้นะครับ รู้บอก location หน่อย
แล้วสรุปสรุปเขามาบ้านหนูถูก คือต้อนรับเองเลยเนาะ
พี่ปูจะกินก่อน
รายการระเบิดครัว
หมูยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
เท่าเรามันรู้เราไม่ได้รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ
ด้วยเหรอคะ
สั่งก็ไม่ได้สั่งมาถึงแค่ดีใจว่ามีหมูกิน อืม เธอชวนกดอมควันนี่ไม่อยากให้ฉันพูดแหละจริงไม่พูดแหละ
ควันมันไปทางหิน
จริงๆอย่างนี้ล่ะ บุญภาวาสนาส่ง
เดี๋ยวเราลมไว้
ควันนี่ถ้าเกิดถือว่าเป็นพรนี่พรฉ่ำอ่ะนะ กระเด็นใส่ปากเลยไม่พูดแล้ว ทำไมมันแปลกอ่ะ จริงเขาคงไม่อยากให้ฉันพูดพี่พีทพูดสิ
อ่า
ไม่งั้นไลฟ์เป็นไลฟ์เงียบนะไลฟ์บ้ายแล้วนะ
ทุกคนดูตอนกินไปด้วยได้ไหม
พี่ปูไปบ้านไหนก็เจอความหวานฟินไม่หยุด ปูบอกจะอ้วก หวานก็เหลือเกินจะอ้วก
จริง
ถึงขนาดต้องบอกว่าโสดเป็นเพื่อนกันอะ
ใช่เหรอ
จริงอันนี้พูดถูกใครเนี่ย ไปบ้านไหนเขาก็หวานกัน
ฮะ แปลในแปลดิ
อะไรอ่ะ
แปลในแปลให้ฟังอีกทีดิ
เขาบอกว่าให้หนูป้อนให้เขาป้อนหนู
เขาไม่ได้พิมพ์
พิมพ์พิมพ์ทุกคนอยากให้ป้อนใช่ไหมครับ
อย่าอยู่เฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เราป้อนไม่เป็นเราอ่ะเราไม่ต้องมาไล่มนต์กลับหนู หนูจะไม่ตก
ป้อนป้อนเห็นไหม
หนูไม่ตกเป็นทาสพีทหรอก
แบบโบราณ
มีไหม
ได้เลยครับ
อิ่มละอิ่มจริงจะอ้วกละ
ป้อนไหมคำสุดท้าย
สวัสดีค่ะ
อาม
ไม่กินแล้ว
ฮะพอดีคำเลยนะ
ร้อน
ใครมาก่อนเลย
ไม่เป่าไม่อะไรเลย
แล้วหนูดูก็มาทั้งคำ
คนป้อนเลยไม่เคยรักเข้าปากเลยนะ
ประมาณ หนึ่งปกติขั้นต่ำ